คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ชุดควบคุมทหารพราน นาวิกโยธินที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน ที่บ้านคลองแสงตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด โดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ได้ร่วมกับ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด ได้จัดทำโครงการทหารเก่ารักบ้านเกิดครั้งที่หนึ่งขึ้น ส่วนภาพและบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมได้พร้อมกันครับ
รวมถึงข้าราชการ ทหารนะครับที่เกษียณราชการไปนะครับ แล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดของเรานะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเอ่อเป็นการพบปะ พี่น้องพวกเราทุกคนอย่างไม่เป็นทางการนะครับ โครงการทหารเก่ารักบ้านเกิดนะครับ เป็นโครงการที่สื่อสื่อในใจความหมายของ คำพูดอยู่แล้วนะครับ รักบ้านเกิดก็คือรักอนุรักษ์ทำทุกอย่างเพื่อให้ถิ่นกำเนิดที่อยู่ของเรานะครับ มีความสงบสุขนะครับ เดินหน้าร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ ไปในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องที่ควรนะครับ
โครงการ ทหารเก่ารักบ้านเกิดเนี่ยครับที่ท่านผู้การสันติเกศศรีพงษาตั้งสร้างขึ้นมาแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ชคหนึ่งเนี่ยครับเป็นโครงการที่ดีมากนะครับทหารผ่านศึกที่ขาดเหลือหรือว่าเดือดร้อนอะไรเพื่อนฝูงพี่น้องจะได้มาพบปะพูดคุยกันจะได้หาทางช่วยเหลือกันเป็นโครงการที่ดีควรจะต่อยอดทำต่อไปครับ
กิจกรรมโครงการทหารเก่ารักบ้านเกิดนะครับเป็นกิจการนำร่อง ในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนะครับในงบประมาณปี หกสิบหก นะครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็นพลังมวลชนนะครับต่อสู้กับภัยคุกคามรูปแบบใหม่นะครับซึ่งหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเล็งเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย ภัยคุกคามรูปแบบใหม่กำลังก่อตัวขึ้นนะครับซึ่งเราต้องการพลังมวลชนนะครับซึ่งเป็นประชาชนในท้องถิ่นท้องที่เข้ามาร่วมมือกันแก้ปัญหานะครับ ไม่ว่าเป็นการบิดเบือนการให้ความรู้ผิดๆเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆนะครับ สร้างความแตกแยก ในกลุ่มประชาชนนะครับเรื่องภัยคุกคามด้านยาเสพติดนะครับ เรื่องบุคคลที่สามประเทศที่สาม กลุ่มต่างๆนะครับที่มาสร้างความเสียหายในประเทศไทยและใช้พื้นที่จังหวัดตราดนะครับเป็นแหล่งนะครับสิ่งพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมมือกันนะครับ ชกยตราดเล็งเห็นว่าการรวมพลังมวลชนนะครับเข้ามาร่วมสร้างเป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์ในการแจ้งเตือนนะครับในการบอกเล่านะครับ เราเห็นเห็นว่ากลุ่มทหารเก่าหรือพลทหารกองประจำการที่ปลดประจำการไปแล้วนะครับข้าราชการทหารเรือนะครับที่เกษียณการไปกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มแรกที่เราเล็งเห็นความสำคัญเนื่องจากว่ามีความรู้ความสามารถด้านวิชาการการทหารอยู่แล้วนะครับ จึงนำมาประยุกต์นะครับมามาบอกกล่าวนำมาเกิดพลังมวลชนร่วมกันนะครับเพื่อแก้ปัญหานะครับ โครงการทหารเก่ารักบ้านเกิดนะครับเป็นโครงการนำร่องนะครับที่หน่วยเฉพาะกิจวินตราดนะครับ มุ่งหวังประโยชน์นะครับในการใช้เพื่อเป็นเครื่องมือเชิงรุกในงานด้านกิจการพลเรือนเพื่อเข้าไปแก้ปัญหานะครับรวมถึงการประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของกองทัพเรือของหน่วยบัญชาการนพินนะครับในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ โครงการนี้นะครับจะรับความสำเร็จก็ด้วยความร่วมมือของประชาชนนะครับจากทุกภาคส่วนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโครงการนี้ผมอยากให้อยู่คู่กับประชาชนจังหวัดตราดเป็นที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็มีการสานต่อโครงการให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นพลังมวลชนที่สำคัญยิ่งนะครับถึงแม้ว่า หลายๆคนหลายหน่วยงานจะย้ายออกไปแต่โครงการนี้จะต้องอยู่คู่กับจังหวัดตราดสืบเนื่องต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนั้นก็คือภาพบรรยากาศภายในงานโครงการทหารเก่ารักบ้านเกิดที่จัดขึ้นที่ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดทั้งนี้เพื่อเป็นการให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เกิดความรักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆและเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อให้เป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ สำหรับภารกิจครั้งต่อไปนั้นผมจะพาท่านผู้ชมไปที่หน่วยไหนกับภารกิจอะไรฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมและทีมงานสทรสิบตราดลาไปก่อนสวัสดีครับ